ให้เสียงภาษาไทยโดย Mighty
Good morning, Jarvis.
โอ้เมื่อคืนเมาค้างยังเมาไม่หายเลย
It's Saturday, so you only have 5 meetings. Room temperature is set to a cool 68 degrees.
วันนี้อากาศดีชะมัดเลย ขอเช็ค status แป๊บ
Earlier this year, I started building a simple AI to help
วันนี้ไม่มีใคร กด like status ของผม เลยซึ่งมันน่าเศร้ามากๆ เพราะว่าผมนั้น
talk to Jarvis using this chatbot.
คือมาร์คซักเกอร์เบิร์กผู้ก่อ ตั้ง Facebook
It uses artificial intelligence to understand me
และก็เป็นผู้บริหารสูงสุดของ Facebook ด้วยนะครับ
and figure out what to do.
Max woke up a few minutes ago.
ไม่มีใครกดไลค์เลย
I'm entertaining her.
All right, go check.
อ้อมี คนมากดไลค์แล้วคนหนึ่งเนี่ย
Max, let's practice our Mandarin.
โอ้โห โอ้
Xiao Shong Hao.
ที่รักนี่คุณอยู่ไหน
Jarvis, your Mandarin is so sick.
เนี่ยเราต้องการคนเปลี่ยนผ้าอ้อมให้ลูกเดี๋ยวนี้เลย ผม จะแสดงให้คุณดูว่าบ้านผมเจ๋งขนาดไหนอ่ะ
Jarvis also helps me get ready in the morning.
เสื้อยืด
Fresh shirt.
Fire in the hole.
Hell yeah.
เจ๋งใช่ไหมล่ะ ผมเป็นผู้ก่อตั้ง
Jarvis knows my type of breakfast.
Facebook ขึ้นมาแต่ทุกวันนี้ผม
Your toast is ready.
กินได้แค่นี่
All right.
ขนมปังไม่ ไหม้ 2 แผ่น
It's time for my call with Shrek. Can you get me on a video conference line?
ทุกๆเช้าซึ่งมันไม่เหมาะกับตัวผมเลย
Room now. Remember to check on the AI guidance system for Akila.
โอ้รสชาติ ก็ไม่เลว
One of the best things about Jarvis is it can recognize people and name
ยังไงทุกวันนี้ผมก็ยัง รู้สึกเหงามากๆนะ ครับผมเพราะว่าไม่มีใครกดไลค์หรือว่าแชร์หรือว่าทัก มาหาผมในแชทเฟซเลยแม้แต่นิดเดียว
or just tell me about
Mark, your parents are coming in.
โอ้ พ่อแม่มา
Thanks.
อย่างน้อยก็ยังมีพ่อแม่แล้วนะ
Jarvis.
it. And Jarvis can play all of our favorite music.
สาเหตุที่ ผมไม่ออกไปไหนเลยก็คือผมถูกเมียตรึงไว้อยู่ที่ บ้านหลังนี้จะออกไปเที่ยวกับ
Hey, play us some good Nickelback songs.
เพื่อนก็ไปหาสาวไม่ได้ เลย
Sorry, Mark. I'm afraid I can't do that.
จะได้ยิน ไหมวะเนี่ย
There are no good Nickelback songs.
แย่แล้ว
Good. That was actually a test.
ใช่ เมื่อ คืนผมอยู่บ้านกับลูกนะครับผมไม่ ได้ไปเที่ยวที่ไหนเลยจริงๆผม
Okay, how about just play some songs that our whole family likes?
รักลูกและครอบครัวมากๆเลยครับ พ่อบ้านใจกล้า
What? I'm a dad now.
อะไรเล่า โหเชื่อกันหน่อยสิระดับนี้แล้วนะ
This is what I missed. Jarvis also likes to join our family for playtime.
ผมมี หมาอยู่ตัวหนึ่งหน้าโง่ๆนะครับผม ทำให้มันเหมือนกับไม้ถูพื้นแต่จริงๆแล้วมันก็ยังเป็นหมาอยู่
Who should we tickle next?
Max.
ผมกับภรรยาไม่ได้นอนด้วยกันมาเกือบ5 ปีแล้วตั้งแต่มีลูกคนนี้ครับ ซึ่งมันน่าเศร้ามากๆเลย
Do it now!
<laughs> เลี้ยงลูกต่อ
And if I don't want to talk, I can just text Jarvis through a messenger bot that I built.
เวลาที่ผม มีความสุขที่สุดใน ชีวิตนั่นก็คือการดูหนัง AV ใต้ถุนบ้านแบบนี้ ปิดไฟแป๊บ ลืมไปถ้าปิดแล้วจะดูยังไง เปิดไฟใหม่แป๊บ
Yeah, my bad.
นี่ คือหนังโป๊เรื่องโปรด
So this has been pretty fun, but I need some more ideas for Jarvis, so leave them in the comments and I'll try to build something.
ของผมเลยนะ ผมอยากให้คุณดูบ้างมัน สนุกมากๆเลย ผม ดูเรื่องนี้ได้เกือบ 10 รอบแล้วละมั้งเอาละ
All right, movie time, Jarvis.
เปิดมาเลย
You got it, Mark.
First, I
ผมว่าผมน่าจะถามตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะว่าป๊อปคอร์นมาได้ยังไงวะเนี่ย
teach you to make this pop.